สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านผมชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับ2 วันแล้วครับเพลงเปิดไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นไร ทำไม่เป็น นะครับ วันนี้ก็ต้องพูดคุยกันก่อนเพราะเดี๋ยวบ่ายโมงจะออกไปดูพระนะครับ <coughs> ว่าลังใหญ่ ถ้าได้ลังนี้มาก็พอมีแบ่งปันนะครับ เกิดมาในชีวิตนะครับมีหมู่บ้านหนึ่งกับห้างหนึ่งไม่ต้องโฆษณา เฮงชิบหาย ผมอยู่พันทิพย์มาเกือบ20 ปีนัดลูกค้าทีไรครับจานผมยืนอยู่ชั้น3ไม่เห็นมีร้านพระเลย คุณยืนอยู่ที่ไหนครับเดอะมอลล์ ชั่วชีวิตไม่เคยอยู่เดอะมอลล์แม้แต่วันเดียวนะครับแต่คนที่มาหาผมเนี่ยสมัยผมอยู่ห้างต้องไปพันทิพย์ตลอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันไม่ต้องโฆษณาเลยพันทิพย์เนี่ยนะครับมีคนไปหามตลอดไอ้งามวงวานเดอะมอลล์เนี่ยนะครับ พอย้ายมาอยู่บ้านเพราะตอนนี้ห้างปิด บุราสิรินะหลังวัดบัวขวัญนะคุณปักหมุดวัดบัวขวัญเลยนะ10 ลายก็ทั้ง10 ลายครับต้องไปโผล่สนามบินน้ำ ไอ้หมู่บ้านนี้ก็เฮงจี๊บหมายเลยแม่งไม่ต้องโฆษณาเลยเว้ย ใครก็รู้จักมันหมดเลยบุราสิริสนามบินน้ำไอ้บุราสิริที่เราอยู่ไม่รู้จักเว้ย เมื่อเช้าว่ามันคนเจ้าพระมาส่งให้ ผมถามยามแล้วเขาไม่รู้จักอาจารย์เขาไม่มีบ้านเลขที่นี้ ถามว่าคนอยู่บุราสิริไหน อยู่สนามบินน้ำรอไปอีก3 อาทิตย์แล้วกันนะเดี๋ยวผมว่างแล้วผมจะไปหา ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแม่งสองที่นี้มึงสุดยอดไอ้เหี้ยไม่ต้องโฆษณามีคนรู้จักทั้งประเทศ ห้างพันทิพย์เนี่ยคนเล่นพระประมาณสัก5 ล้านคนเนี่ยรู้จักหมด แต่คนมาขายพระแม่งไปเดอะมอลล์ ก็ไม่เข้าใจ บ้านบุราสิรินี่อยู่มาตั้งปี54เนี่ย10 ปีพอดี ไปแม่งสนามบินน้ำเหมือนกันไม่เข้าใจมึงว่าเพราะอะไร มันมีมนตามีมนขลังมีมนเสน่ห์หรือยังไงไม่เข้าใจ นะครับ แล้วก็ทำให้พลาดโอกาสกันหลายครั้งนะครับบางทีจังหวะพอก็ไปถึงเดอะมอลล์เราก็มีธุระที่ออกไปข้างนอกกลับมาพันทิพย์ก็ไม่เจอกัน ก็ไปบุราสิริสนามบินน้ำ เดี๋ยววันนี้เราต้องออกไปบ่ายก่อนบ่ายโมงต้องไปเจอเขา <coughs> เขาก็คงมาไม่เจอเราอีกนะครับ ก็เป็นซะอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจว่าเวลาพูดเวลาคุยเวลาบอกในไลฟ์เนี่ยบอกจนปากจะฉีกแล้ว นะครับสมัยเปิดห้างผมอยู่พันทิพย์นะชั้น3นะร้านเหนือดวงนะ ถ้าอยู่บ้านผมอยู่บุราสิริงามวงวานนะ ปักหมุดมาเลยนะหลังวัดบัวขวัญนะห่างวัด300 เมตรนะ ไอ้สนามบินน้ำมันมีวัดบัวขวัญตรงไหนวะวัดบัวขวัญนี่ต้องถือว่าเป็นวัดที่มีป้ายเยอะที่สุดนะ เขาเป็นวัดหลวงนะครับเท่าที่ผมผ่านมาเนี่ยปทุมธานีเขตนนท์ทุกเขตนะ แล้วก็สมุทรปราการ นะในกรุงเทพเนี่ย ป้ายวัดบัวขวัญแม่งเยอะชิบหายเลยโผล่ไปตรงไหนก็ไปวัดบัวขวัญไปวัดบัวขวัญอะไรวะ ไอ้ห่า มาไม่ถูกเว้ย งง แล้วหลงขนาดนี้มันจะเป็นพระแท้เหรอ นะครับ ถ้าคุณฟังว่าสถานที่เนี่ยคุณยังหลงเนี่ย พระคุณเล่นไม่ได้แล้วคุณก็หลงทั้งปีทั้งชาติอยู่เนี่ยนะครับ บอกว่าระฆังไปวัดบางพรมบอกวังพรมไปวัดเกตอะไรทำนองนั้นนะครับ ส่งรูปมาถามซื้อเท่าไหร่เอาส่งอย่างอื่นมาอีกบอกอันนี้ไม่เอาจะเอาอันนั้นเอาอันนั้นไม่อยู่อีกแล้ว แล้วมึงจะส่งมาทำไมไม่อยู่กูก็ไม่เข้าใจนะ ลงหรูเลยโอ้ติดต่อสอบถามมาถามไปเอาติดจอง แล้วถ้าเขาจองแล้วจะลงทำไม เขาจองแล้วหมายถึงเขาจะซื้อ ไม่เข้าใจคนประเภทนี้ ประหลาดมหัศจรรย์ตลอดเลย งงกับชีวิต แล้วคุยกันนะ9 โมงเช้าป่านนี้ก็ยังไม่ถึงเนี่ยสนามบินน้ำ ว่าสนามบินดอนเมืองนะ คงไม่ได้ซื้อแล้วครับ หลวงปู่ทวด05หนังสือวอจุดสวยๆดำๆก็ 40,000 มาตรฐาน 20,000 กว่าแน่นอนนะครับ เต็งหนึ่งชาญสมุทรสวัสดีครับ เป้ภูมิพัฒน์สวัสดีครับคุณวันนะครับสวัสดีครับ เอกพจน์สวัสดีนะครับ พี่จุ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับคุณซันชิโร่ตลับอะไรครับสวยมากครับโดดเด่นเลยครับจานอ๋อตลับสีพึ่งอันนี้ซื้อจากในตำรวจมา เดี๋ยวบอก พวกตัดหญ้าเดือนที่แล้วมันตัดต้นโพไปทีนึงละบอกมันอย่าไปตัด โพนี่มันโพที่ว่าเราไม่มีสิทธิ์ปลูกมันขึ้นเอง นะครับ เขาบอกโพเนี่ย ขึ้นจากเมล็ดแต่เกิดมาทั้งชีวิต60 กว่าก็ยังไม่เคยเห็นเมล็ดโพ เพราะฉะนั้นมันขึ้นมันเองเพราะฉะนั้นขึ้นเองแล้วจะขึ้นในบ้านจะขึ้นในรั้วก็ไม่เป็นไรอนุญาตให้อยู่ได้นะครับ ท่านคงจะ พอท่านจะโตเต็มที่เราคงตายไปแล้วนะครับเพราะท่านโตยาก <coughs> รถตัดหญ้า สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับหลวงปู่ฟั่นอาจารย์โล2517แม่ปากก้า ผมไม่รู้จักเลยเอ้ยผมไม่รู้เลยรุ่นอะไร17นะครับ รู้แต่1 ถึง 7แต่รู้นะครับอาปาก้ารุ่น4รุ่นแรกอาปาก้าอะไรเงี้ยนะครับ รุ่น17ผม ปี17ผมไม่ทราบจริงต้องขออภัย นะครับ คุณณัฐพลเหรียญเสมาหลวงพี่วัดสะพานสูงบล็อกเอิ่มตอนนี้ก็เป็นแสนนะครับแสนกว่าบาท พี่ประพุทธนะครับสวัสดีครับพี่สมบูรณ์สวัสดีครับพี่โจคุงสวัสดีครับพี่ริโตสวัสดีครับ เสียงรถตัดหญ้าเฮียรถตัดหญ้า หลวงปู่ทวดพิมพ์พินัยกรรมพินัยกรรมน่าจะแสนกว่าบาทมั้งครับ10 ล้อรอรักสวัสดีครับคมสันสวัสดีครับชัยทัศน์สวัสดีนะครับ <coughs> สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เนี่ยรอลุ้นอยู่คงไม่มาละ มึงผิดหมู่บ้านขนาดนี้มึงหลงไปแล้ว มึงเป็นแก๊ปมึงเป็นอะไรนั่นได้ไงวะ กูก็ไม่เข้าใจมึงอะ วัดเขาแม่งเป็นพระอารามหลวงเฮียเขารู้จักกันทั้งประเทศวัดบัวขวัญอยู่หลังห้างพันทิพย์ลงทางด่วนมันก็เจอ มาวัดบัวขวัญไม่ถูกก็มาบ้านผมไม่ได้หรอกหาไม่ได้แน่นอนเพราะผมอยู่หลังวัดห่างกัน300 เมตร <coughs> ฉลองศาลาใหญ่นวะ 20,000 กว่าครับ พี่สมบัติสวัสดีครับอาจารย์หลวงปู่แหวนมีราคาไหมถ้าเป็นรุ่นทอก็ 3-4 หมื่นไวๆนะครับมียันโตะนั่นนอนยันตั้งยันนอนก็แพงกว่ายันตั้ง คุณเกินนะครับสวัสดีครับ คุณณัฐพลป้าคิดถึงครับ คุณหนุ่มประจินสวัสดีครับคุณพัฒนาการสวัสดีครับ พี่บุญเลิศสวัสดีนะครับช่วงนี้มันดูแลบ้านมันทำสวนอยู่ แล้วมันหลบโควิดด้วยก็ต้องปล่อยมันไปก่อน คุณปานสิริสวัสดีครับ เจ๊กิมใครโดนหลอกครับอาจารย์ไม่ใช่โดนหลอกมันเอาเหรียญไอ้เนี่ยไอ้ ป่าบริราชทั้งกล่องมาขาย แต่มันไปอีกหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านบุราสิริหลังวัด ของเราอยู่หลังวัดบัวขวัญ มันไปสนามบินน้ำ แล้วก็เป็นชั่วโมงแล้วจากสนามบินน้ำมานี่มันมาไม่ถึงอ่ะก็เลย น่าจะไม่ได้เสียแล้วล่ะน่าจะกลับบ้านไปแล้ว นะครับเพราะมันหลงอ่ะนะครับ เมื่อคืนได้คุยกับ ลูกท่าน ผู้บัญชาการ ที่สร้างเหรียญป่าบาลีราช ก็ถือว่าโชคดีจะได้รู้เกร็ดประวัติละเอียดเลยทีเนี้ยนะ เดี๋ยวก็นัดท่านว่าวันไหน ดีเหมือนกันหนังสือล่าช้าทำให้รายละเอียดเพิ่มขึ้นมาอีกบานเลยนะครับ ท่านบอกว่าแต่ก่อนนั้นท่านหลงเหลืออยู่เป็นพันเหรียญท่านก็แจกเข้าไปเรื่อยไม่รู้หมดยัง <laughs> ไม่กลัวของเยอะนะครับกลัวของแพงกับของเก๊นอกนั้นไม่กลัวนะครับ มีพันซื้อพันมีหมื่นซื้อหมื่นนะครับ เพราะเราก็จะได้มาแบ่งปันกันได้ถูกไปถูกได้แพงไปแพงว่ากันตามกำลังนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับเสือพระวงศ์ที่วางเปิดเท่าไหร่ตัวนี้40,000ครับ นายวิรัตสวัสดีครับครูอ้วนสวัสดีครับ แนะนำพระใหม่น่าเก็บเลยครับผมไม่รู้ยังไงมันเยอะเหลือเกินเนี่ยแต่ตอนนี้เอากลางเก่ากลางใหม่ดีกว่าเอาพ่อสุดเอาปู่หลิวนะครับเอาปู่หมุนนะเอาปู่ทิมเอาปู่ทวดอย่างเงี้ยพี่เล่นไปหลวงพ่อเอียอย่างเงี้ยเล่นไป แต่พี่ถามว่าใหม่ๆจ้อๆอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำหรอกครับเพราะขายหมดคนทำรวยคนซื้อเจ็บนะครับผมไม่แนะนำนะครับ แล้วผมก็ท้อเรื่องทำพระใหม่เนี่ยเพราะบางทีทำเอาเงินเข้าวัดแต่เวลาของไม่เดินคุณมาขายผมไง ผมเหนื่อย ซื้อคืนไปหลายล้านละท้อละเล่นของกลางเก่ากลางใหม่อะดีถ้าเก่ามากก็ซื้อไม่ไหวอะใช่ไหม อยากเล่นอะไรเล่นเลยพี่ตามที่ผมบอกเนี่ยพ่อสุดปู่หลิว นะครับปู่ทิมพ่อทวดอะไรเงี้ยเล่นไป นะ ถ้าใหม่จ๋าๆจองวัดเนี่ยผมไม่รู้จะแนะนำยังไงเพราะผมไม่รู้รุ่นไหนมันจะขึ้นไม่ขึ้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ เซฟบอสสวัสดีจ้า อาเจี๊ยบนะสวัสดีจ้าคุณดายั่งยืนสวัสดีครับคุณบอยสุโขทัยผีหลอก กันตึมสวัสดีครับ คุณพนมสวัสดีครับ พยันขวัญถุงพ่อเยียเล่นกันที่เท่าไหร่10,000 กว่าบาทครับ พี่ไพโรจน์สวัสดีครับดีใจด้วยนะนกป้าเจอแล้วเจี๊ยบบอกแล้วว่าเดี๋ยวน้องเขาต้องมาเชื่อเจี๊ยบอย่างครับเชื่อครับ เชื่อแล้วว่ามังคุดหวานอร่อย แหมไม่บอกกันเลยลูกบวชไม่บอกลูกชายมันไม่ทันได้บอกเรา อย่างน้อยได้ร่วมอนุโมทนาบ้าง เดี๋ยวหลวงพ่อเอียกองทัพภาคที่1กล่อง5เท่าไหร่ครับ ก็ต้องเห็นนะครับขอดูความสวยแล้วมาคุยกันเนี่ยเมื่อเช้าเขาก็ขนมาผมก็รออยู่ นะครับ ปารีราชนี่แม่ทัพภาคที่1ครับมีรายชื่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันของวันนี้รู้เรื่องนัดเจอท่านก่อน นานนมสุดซอยสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ติดตามครับ เจหลงชายสวัสดีครับ รูปหล่อเหนือปลกผ้าอะไรครับอ๋ออันนั้นเป็นกิ่งตะกแตน ตะกแตนนี่เป็นของเก่าของหลายร้อยปีนะครับเป็นสำริดเงิน นะครับถ้าหน้าดูหน้าตะกแตนเต็มๆมันนั้นแพงสวยๆเป็นล้านแต่อย่างนี้ยังแสนกว่าบาทนะครับเป็นพระเก่า ครับคุณสุรินทร์สวัสดีครับ คุณอนันต์สวัสดีครับ เล่นพระเหมือนเล่นหุ้นดูตลาดเป็นหลักครับอาจารย์ใช่ คุณนพดลสวัสดีครับ คุณบอยสุโขทัย เขาตัดหญ้านะบริเวณหมู่บ้านมันก็มีตัดหญ้าทุกๆอาทิตย์ นะครับ ไอ้เบื่อไม่เบื่อหรอกเกรงใจนะ ต้องส่งมาเนี่ยเกรงใจมาก ไอ้เชี่ยวถึงไหลเหลียว <laughs> สวัสดีครับ ปกมะขามพ่อเยียหลายหมื่นแล้วครับตอนนี้หลายหมื่นรุ่นแรกนะรุ่นสองก็ใกล้หมื่นแล้ว ปิดตาเนื้อว่านราคาเท่าไหร่20,000 กว่าครับ ตัดครับตัดไม่ได้ต่อเติมตัดผมต่อเติมไม่ได้แล้วถ้าต่ออีกทีก็น่ายันรั้วนอกเลย เพราะผมเป็นหลังสุดท้าย corner นะครับ ผมเติมท่านล้นพื้นที่หมดแล้วไม่มีที่ว่างแล้ว เติมอีกทีก็ต้องโกงที่ หมู่บ้านแล้ว โอนอน14ประวัติชัดเจนครับเขาเล่นกันนะครับเงินเป็นหมื่นนะทองแดงหลายพันนะ ปู่โตเป็นประธานพิธีปลุกเสกนะครับ คุณวรพงศ์สวัสดีครับ เหรียญหลังเต่ารุ่นแรกเจ้าคุณนอป่ะเจ้าคุณนอที่สวยก็เป็นแสนละ น้ำตุ๊กอ่ะ ครับนะครับเปิดประตูให้ลูกสาวก่อน ลูกสาวมาดูไอแพดให้ว่าทำไมถึงเสียงไม่มี เร่งแม่งจนลำโพงจะระเบิดแล้วมันก็ไม่มีเสียง หูอ้วนสวัสดีครับซุ้มโพสวัสดีครับสมพงษ์สวัสดีครับหนุ่มประจินสวัสดีครับ แต่จริงๆไว้จากสนามบินน้ำมานี่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยวะเนี่ย สงสัยไม่ได้มาแล้วเดี๋ยวผมออกไปซื้อพระก็จบกันลิเกเลิกไม่ได้ซื้อ เพราะคุณมาไม่เจอ รุ่นสี่หลวงพ่อเอียตอนนี้ทองเหลืองทองแดงรุ่นแรกก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเป็นเงินก็ประมาณ100,000พี่กิติพจน์สวัสดีครับพี่สุรัตน์สวัสดีครับ <coughs> ไม่รู้จักนะคุณชื่ออยู่เหมือนกัน ซุ้มกอว่านสบู่เลือดเล่นหากัน30,000แล้วครับสวยๆพ่อผุดราคาหลายแสนถ้าแท้แล้วก็เป็นยุคแรกๆนะ ถ้ายุคปลายอาจจะไม่มีราคา
ฮะ
อะไรอะลูก นั่นอะไร
ซองที่จะเอาไปส่งลูกค้า ไปไหนแล้ววะ แม่
อันตการกิมเหรียญสวัสดีครับ
ฮะ
เวลากดเพลงแล้วไม่มีเสียง
อ๋อแต่ในสดโทรศัพท์ป้าปกติใช่ไหม
ปกติยืนปลาไหลไปแล้ว
โทษโทษโทษ
อันตการอะไรครับ
ดูหน่อยสิ
การครับปลูกเครื่องสกัดแปลงใหญ่เนื้อผงน้ำตาลมีเกษาพื้นที่ครับศรีสะเกษอาจจะเล่นนะส่วนกลางยังเงียบ พี่ไพลินพี่ตาสองนางอะไร
ป้าไอ้เต่าโทรมาไหมอะ ไอ้เต่าโทรมา
ไอ้เต่าคือใคร
ไอ้เต๋า
ไม่รู้มันดิ ส่งพระมั้ง
จะรู้ป่ะ
ก็ดูก่อนก็ได้
มา
เจ้าสัว ราคาเหรียญฟ้าเปล่าวะ
เผื่อได้โทรกลับไปหามัน
ถามไม่ตีเท่าไหร่
มา
การครับเหรียญเสือคำรามบล็อกเมตตาหลวงพ่อสุดอ๋อประมาณ 4-5 พันครับ คุณสุเมธสวัสดีครับ ปูฟันรุ่น9ตอนนี้ก็ทองแดง 5-6 หมื่นนะครับ พี่สมพงษ์สวัสดีครับ <coughs> ถามมันตีเท่าไหร่
อืมรอมันตอบอยู่
หน้าตาไม่มีเลยเละบุกนั่น <coughs> คุณหมีนะครับซับเนสวัสดีครับพี่มานพสวัสดีครับ การเก็บสะสมหลวงพ่อรวยไม่มีเลยครับมีแต่ลูกสาวเล่นนะครับ เหรียญหลวงพ่อป๋องวัดหนองกระทุ่ม05ไม่ทราบนะถ้า95สวยๆถึงแสน ทรงยศสวัสดีครับนันทวัฒน์สวัสดีครับนารงค์สวัสดีครับ คุณพาสวัสดีครับ นี่ป้าเปิดเป็นร้อยรอบ ยังเปิดได้เลย มันเป็นเพราะอะไร
ไม่รู้ ต้องไปเคลียร์แรมให้
เปิดไป 2 วันแล้ว
เราไม่บอกตั้งแต่เมื่อวานเราจะได้ทำให้ปะเถอะ
ก็คิดว่าเป็นที่มันระบบแล้วเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะได้ปรากฏว่าวันนี้ก็ไม่ได้
เออเดี๋ยวหนูดูให้อีกทีนึงเผื่อมันต้องอัพอะไรเดี๋ยวหนูโทรหาไอ้เต่า
คุณแผนเจ็ดป่าช้าว่าคงน่าเก็บไหม ผมไม่รู้ราคานะพี่แต่น่าเก็บแบบพวกหลวงพ่อคงวัดวังสวรสเนี่ย สวัสดีครับคุณสิริชัยชาญ คุณนิกสวัสดีครับพระรูปหล่อวิเชียรโมลีหลวงพ่อปังตอนนี้ก็20,000 กว่าครับ ชุลทานขาวสะอาดสวัสดีครับนกปติดีครับไม่ได้ยินเสียงโวยวายเลย <laughs> เก็บตัวเงียบเลย <laughs> คุณวันเฉลิมสวัสดีครับคุณณรงค์สวัสดีครับ คุณเอเคอร์สวัสดีนะครับหลวงพ่อทวดอวัดสแก20ไม่แม่นราคาพวกนี้ พี่ <coughs> แสนชาติสวัสดีครับพี่ชวลิตสวัสดีครับพี่อดิเรกสวัสดีนะครับ น้องลงมายัง
ฮะ
น้องลงมายัง
วัดเหรอ ป้าเลื่อนดูให้หน่อยลูกค้าส่งมายังไม่เห็นเลย เอาอะไรเปล่า
ไม่ เปล่าเดี๋ยวจะรีบออกไป
อ้าวไปไหนอ่ะ
ไปซื้อพระ
อ๋อแล้วหนูถามมาเดินดูลูก
ไม่ได้อะกวาง เจ้าสัวสองทองคำ500,000แน่นอนนะ600,000แรงไปนะครับ สิริพงศ์สวัสดีครับ นกกระปาสวยจังตัวใหญ่ด้วยผมมีอยู่ 4-5 ตัวนะตอนนี้ฝึกบินอยู่ ส่งอยู่โรงเรียนฝึกนะครับ ต้องรอยประมาณไปปลายเดือนถึงจะมานะครับ อ๋อไม่ไม่เป็นไรมันหลบ <laughs> หลบมุมมันไม่เห็นเรา <laughs> ยังเล่นอยู่นะครับ สวัสดีครับอาจารย์แชร์แล้วครับ นวดมาแล้วครับอ๋ออันนี้ผมซื้อจาก จานิวที่ระบบไผ่นะครับ วันนั้นไปก็ซื้อเขาหลายแสน 5-6 แสนมีนวดก็เลยซื้อนวดมาด้วยแกเก็บไว้ให้ตลอดแหละผมไปทีก็บางครั้งได้ 3-4 ตลับ มันเที่ยวนี้ได้ตลับเดียว นะครับ จะรู้จักหลวงพ่อประเทืองไหมครับเยเซียชอบพูดถึงบ่อยๆเก่งมากนะเขาว่าเก่งนะผมก็ไม่เคยไปถามสักที ครับ กิติโกราคาไปเท่าไหร่แล้วครับอาจารย์กิติโกทองแดงก็หลายหลายพันนะ 4-5 พัน ถ้าเป็นชุบทองก็เป็นหมื่น เงินก็หลายหมื่นนะครับทองคำก็หลายแสน ศิลปกร21เนื้อเงินผมว่าน่าจะหลายหมื่นนะ คุณสาโรจน์สุประเสริฐสวัสดีครับคุณโจ้คุงสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องขยายกรงออกไปหรือเปล่าเพราะว่าตัวมันใหญ่ คุมพื้นที่เยอะเหมือนกันนะครับมาโคตัวหนักเป็นกิโลน้องๆไก่ชนเหมือนกันนะครับ คุณลิต้าโยสวัสดีครับล็อกเก็ตอาจารย์สมรุ่นแรก <coughs> น่าจะยังไม่แพงมั้งเฮียติ๊ก <coughs> แต่น่าเก็บนะอาจารย์สมนี่เมตตาแรง <coughs>
แป๊บนึงป้าเดี๋ยวก็ลงมากระตุกอยู่ในกระโจม
เหรียญหลวงพ่อเดิม 82 พิมพ์ต่อก็ประมาณสักแสนนึงนะครับ ฮะ
กระตุกอยู่ในกระโจม ไม่น่ายีเล่นั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ
อ๋อพวมจะโดดเข้าไปด้วยระวัง
แล้วปากกาไปไหนแล้ววะเนี่ย
นี่ไป เดี๋ยวป้าไปตรวจผ้าทางนู้นด้วยว่าไหนส่งคืนเขาบ้าง ปัญญาปั้นสิริสวัสดีครับ คืนนี้น่าจะมีพระนะครับถ้าไม่ผิดพลาดนะครับเพราะเขาเป็นลูกศิษย์ที่บวชกับหลวงพ่อ แล้วก็เก็บพระไว้เยอะพอสมควรคุยกับผมนะ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะนะครับ เวลาเรามีอะไรมาเยอะๆมันจะได้แบ่งปันกันได้ ขอบคุณมากพี่ซันชิโร่พี่ธีรศักดิ์สวัสดีครับพี่ชาตรีสวัสดีนะครับพี่ทรงยศสวัสดีนะครับ เราเล่นตอนนี้ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังหนังสือออกได้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงนะครับบอกให้รู้ไว้
ป้าไอ้เต่าบอกว่ามีคนดูติด
ถามมาเด็
อาจารย์ครับ
ว่าไงก็ตีอะไร
เต่าส่งเต่าโทรไปถามเขาแล้วอาจารย์เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาถามเจ้าของให้ทีส่งมาอีกทอดอาจารย์
อ๋ออย่างนั้นให้มัน
เออแล้วไอ้ ฮัลโหลครับอาจารย์
ก็ให้มันนั่งอธิษฐานจนพอใจก่อนค่อยบอกราคาแล้วกัน
แล้วอาจารย์ในนั้นอาจารย์ยังอยู่ไหมครับคุณแผนอาจารย์
คุยอะไรลูก
อะไรนะ
คุณแผนอาจารย์ยังอยู่ไหมครับพิมพ์ใหญ่ที่เคลือบอาจารย์
คุณแหวนเคลือบขายไปแล้ว
หายไปแล้วอาจารย์อ๋อโอเคโอเคครับเดี๋ยวเขาบอกราคาแต่บอกว่าเต่าตอนแรกเต่าแคปให้อาจารย์ดูเต่าดูมันแปลกๆก็เลยบอกเออแต่เต่าว่า
นะ มันไม่สวยมันแท้แต่มันไม่สวยมันเละหมดแล้วมันหล่อไม่เต็ม คือถ้าแพงก็ผ่านเลย
เต่าดู เต่าเห็นข้างๆเหมือนที่อาจารย์เคยสอนแต่ว่ามันมีเบอร์ตะไบแบบนี้ไงผมก็เลยส่ง
มันแท้มันแท้มันแท้แต่ว่าราคาเนี่ยมันจะไม่แรงหรอกเพราะมันเละหมดแล้ว
ให้อาจารย์ ก็เนี่ยเดี๋ยวรอเจ้าของเขาเปิดเพราะว่าพี่รุ่นพี่เต่าที่เล่นเต่าเขาส่งมาเขาบอกว่าเออเขาส่งใหม่ทีเนี่ยผมก็เลยโทรไปหาเขาแล้วคุยกันแล้วอาจารย์เดี๋ยวรอตัวเลขเขาครับ
โอเคโอเคโอเค
ครับครับอาจารย์ครับ
เออ กำลังจะบอกเหรอวางยัง เวลาเข้า YouTube ไม่ต้องไปเข้าคอมเข้านี่ได้เลย แล้วป้าก็พิมพ์เพลงเข้าใจไหมถ้าไปเข้ากล่องอีกอันนึงอ่ะมันจะเสียเวลาเผื่อบางทีมันล็อกลิขสิทธิ์ล็อกอะไรไว้มันจะเปิดไม่ได้
โอเคโอเคเข้าใจ
อะไรอ่ะ จ้า
น่าจะอีกเดือนกว่าๆ2 เดือนนะครับเพราะโควิดมันพิมพ์ไม่ได้นะครับพนักงานโรงงานเปิดไม่ได้
ไลฟ์อยู่ หนูก็ไม่เห็นนะตุ๊กไม่รู้ว่าอยู่ในกระจก
โควิดมันแรงนะครับ เพราะว่าโรงพิมพ์ต้องใช้คนเยอะ
ป้าเลยเดินมาเปิดให้
นะครับรวบรวมจัด เข้าเล่มอะไรต่างๆพวกนี้
แหมพอแม่ซื้อมานี่
มันอันตรายมันก็เลยต้องขอเวลาผมก็จำเป็นอะมันก็กลัวตายเหมือนกันนะครับ
เสียงดีเลยเนาะ
แล้วหามึงมาประกอบกันเสือกมึงเป็นโควิดด้วยชิบหายกูเลยหนังสือถึงลูกค้าซวยกูอีกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ ก่อนที่จะพิมพ์เสร็จแล้วกูจะฉีดยาแม่งหมดเลย
ป้า
โอเคเดี๋ยวคืนนี้เจอกันดีกว่านะครับเดี๋ยวต้องทานข้าวแล้วต้องรีบออกไปแล้วเดี๋ยวเวลาไม่ทันนะครับกราบขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ